สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Young Journey ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำน้องๆต่อในด้านการเรียนต่อปริญญาโทต่างประเทศ
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่าสิ่งที่หลายๆ คนกลัวหรือว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็คือการเขียน SOP Statement of Purpose
เออ ใช่แล้วค่ะ
นะครับหรือ Personal Statement นั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดไม่เคยเขียนมาก่อนไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเนี่ยเราจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เราจะมาเล่าให้ฟังเป็น step by step อย่างละเอียดเลย
วันนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังเลยว่าถ้าคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วก็จะหาอะไรก่อนดีนะคะ ซึ่งจริงๆอย่างแรกที่เราควรจะต้องเริ่มก่อนเลยเนี่ยนะคะคือหนึ่งเนี่ยเราต้องอ่านตัว requirement ของ statement of purpose ก่อนว่าที่มหาวิทยาลัยเขามีให้เราเนี่ยค่ะเขามีคำถามอะไรบ้างเนาะความยาวเท่าไหร่เขามองหาอะไรหรือว่า
อืม
criteria ที่เขาบอกเนี่ยคืออะไร แล้วก็ดูไทม์ไลน์ต่างๆให้ชัดเจน เพราะว่าสังเกตว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนน่ะนะคะ ก็จะชอบเหมือนอาจจะคิดหรือเขียนไปยาวมากเลยพอกลับมาดูเขาบอกว่าเอาแค่ ห้าร้อย คำเป็นต้นอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเลยที่เราอาจจะต้องดูแล้วก็เตรียมการไว้ล่วงหน้านะคะ
อืม
ในการที่เราจะเขียน statement of purpose ตรงนี้
แล้วอย่างที่ฝนว่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสมัครเรียนโปรแกรมเดียวกัน
ค่ะ
อย่างเช่นเรียนเอ็ม
อืม
บี เอ หรือว่าเรียน Business Analytics เนี่ยแต่ละมหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่จะมี
ค่ะ
requirement ที่ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมี
อืม ค่ะ
essay หลักที่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยจะมีคำถามย่อยให้เราตอบนะครับเราก็ต้องเข้าใจก่อนจะได้เตรียมตัวได้ถูก
อืม ใช่ค่ะ อย่างที่สองที่เราต้องดูต่อเนี่ยก็คือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขามองหาคนแบบไหน เขามองหาโปรไฟล์ประมาณไหน
อืม
เอาง่ายๆว่าเป็นช่วงของการเก็บข้อมูลก่อนแหละ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ว่าหาคนมี mindset ประมาณนี้ โปรไฟล์ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขา value คืออะไรนะคะ ในในส่วนของตัวมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งพอเราดูตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้แนวทางคร่าวๆแล้วว่า เอ้ย เขาชอบคนสไตล์แบบนี้นะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ต้องดูศึกษามหาวิทยาลัย นอกจากว่าเขามองหาคนแบบไหนเนี่ย เราต้องมองมหาวิทยาลัยด้วยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคืออะไรนะคะเพราะว่าเรื่องของจุดเด่นของแต่มหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
บางคนก็อาจจะชูเรื่องของหลักสูตร บางคนก็อาจจะชูเรื่องของตัวอาจารย์ บางคนก็อาจจะชูเรื่องของเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย หรือเพื่อนร่วม batch หรือชั้นปีของเรา หรือว่าบางคนก็อาจจะชูในแง่ของ exposure เป็นต้นว่าเป็นอันดับหนึ่งใน Southeast Asia ในยุโรปหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งการที่เราได้รู้จุดเด่นของมหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอามาลิงก์แล้วดูได้มากขึ้นว่าเราจะตอบคำถามยังไงว่าทำไมถึงจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยนี้ why this university และกันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงต้องไป and why this curriculum ว่าทำไมถึงจะต้องเป็นหลักสูตรนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองที่เราจะต้องดูอันต่อไปค่ะ
ครับโอเคก็คือว่า list สิ่งที่มหาลัยต้องการสิ่งที่เขามองหา แล้วก็จุดเด่นของมหาลัยเป็นอะไรครับอ่ะแล้วต่อยังไงดีครับฝน
อืม ค่ะ เออพอพอเราดูของมหาลัยแล้วว่าเขาหายังไงเนี่ย
อ่า
อีกอันนึงที่เราอ่ะก็ต้องไปดูต่อด้วยก็คือการพยายามพูดคุยกับคนในมหาวิทยาลัยนั้น หรือว่าคนที่เคยเรียนหลักสูตรนั้นมาก่อน
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยค่ะ สิ่งที่จะเจอบ่อยมากๆเลยอะนะคะ เราเนี่ยอ่านแต่สิ่งที่อยู่บนเว็บไซต์ แต่เราไม่รู้ว่าความเป็นจริงอ่ะมันคืออะไร
อืม
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพวก alumni หรือว่า network คนที่เขาเคยไปเรียนมาก่อนว่าเอ้ยเขาเป็นสไตล์ไหนนะคนที่เขาผ่านหรือเขาได้มาก่อนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างที่เขาเนี่ยได้เข้า หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้รู้จักคนในมหาวิทยาลัยนั้นเลยเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็คือการไปอ่านตามเว็บบอร์ดต่างๆนะคะตามเว็บไซต์พวก
อืม
Alumni Forum เขาก็จะชอบมีกลุ่ม Facebook อะไรต่างๆ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนการเก็บข้อมูลของสิ่งรอบๆตัวว่าไอ้คนที่เขาผ่านมาก่อนน่ะเขาทำยังไงนะคะเขามองหาแบบไหนเหมือนเป็นเก็บ insight จากคนจริงๆ ก็คือเราต้องพยายามพูดคุย หรือว่ามองหาอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ ในการที่เราจะเก็บข้อมูลที่ทำให้การที่เราเขียน SOP เนี่ยมันตรงจุดมากยิ่งขึ้น
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วอืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยอ่าช่วงสองสามปีนะเกือบเกือบทุกมหาลัยเนี่ยเขาจะมีออนไลน์ informational session
อืม อ่า อ่าถูกใช่
หรือว่า webinar อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เราไป
ค่ะ
sign up เข้าไปฟังเข้าไปถามคำถามเนาะเราจะได้เข้าถึงได้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นอย่างที่ฝนว่า
ค่ะ อืม อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้เราก็จะได้เห็นด้วยเนาะว่า interaction ของคนในนั้น สิ่งที่เขาพูดหรืออะไรออกมาเนี่ยอะไรที่มันเป็นความภาคภูมิใจของมหาลัยเขา ซึ่งเราเอาตรงเนี้ยมาเขียนให้มันตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับบางมหาลัยนะครับมีการสามารถเข้าไปทดลองเรียนได้จริงๆนะครับซึ่งอันนี้เออเคยเห็นทั้งโปรแกรมออนไลน์หรือว่าเรียน
อืมค่ะ อืม
remote learning นะครับก็สามารถไป
ค่ะ
test เข้าไปเรียนจริงๆได้หรือว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไป visit จริงๆเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งเรียนในใน
อืม ค่ะ อืม
campus ได้เลยนะครับใน
อื ม
มหาลัยบางที่มีเอิร์ธเคยไปนั่งมาแล้ว
อ๋อลองนั่งมาดูว่าเป็นยังไงบ้างหรือเราประทับใจเราจะเรื่องนั้นมาเขียนใน
อ่า
SOP ก็ได้นะคะ
อ่าครับ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอเราตอบได้แล้วว่า what's the requirement ใช่ไหมเราหรือว่าโจทย์ตัวโจทย์ why this university ต่อไปเนี่ยมันก็กลับมาที่ตัวเราแล้วว่า why me เนาะเหมือนพอเราเก็บข้อมูลต่างๆทั้งหมดมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาเชื่อมโยงกับตัวเราว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขามองหาทั้งหมดอะในตัวเราเนี่ยเรามีจุดแข็งหรือว่าเรามีอะไรที่เขาจะต้องเลือกเรา
อ่า
หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของจุดแข็งก็ได้ว่าอะไรเป็นจุดอ่อนของเราหรือสิ่งที่เราขาดไปที่มหาวิทยาลัยเนี้ยเขาจะเติมเต็มให้เราได้บางครั้งเนี่ยอย่ามองแค่ว่าเพราะเราเก่งเขาถึงเลือกเรานะเราต้องมองด้วยว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราขาดสิ่งนี้แต่เราต้องการมันมากดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี้ยเขาจะเติมให้เราได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกเราแทนที่จะเลือกนักเรียนคนอื่นๆนะคะดังนั้นอันเนี้ยก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า
อืม
why me เนาะมันก็จะมาจากการอย่างไรหลายคนน่าจะเคยทำพวก SWOT analysis ว่าแบบจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเป็นยังไงโอกาสของตัวเองคืออะไรหรือว่า threat หรือสิ่งที่ถ้าเราไม่ได้เรียนคลาสเนี้ยเราจะพลาดอะไรไปเป็นต้นนะคะแล้วก็พอเราเริ่มรู้จักของตัวเองทั้งหมดแล้วเนี่ยเริ่ม reflect ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มคิดไปถึง story ต่างๆที่เราสามารถที่จะเอามาทำได้หรือว่าเอามาเขียน SOP ได้มากขึ้นนะคะว่าทำไมรวมกันแล้วเนี่ยมันถึงต้องกลายเป็นสิ่งนี้นะคะอันนี้ก็คือ step ตอบคำถามว่า why ต่อไปเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันมักจะติดปัญหาตรงที่ว่าเวลาที่เขียน SOP เนี่ยบางทีมักจะเขียนไม่ออกเพราะว่าเราอะเหมือนกับพยายามที่จะนั่งหน้าคอมแล้วก็ประโยคแรกจะพิมพ์ยังไงดีประโยคสองมันโฟกัสในการเขียนประโยคที่สวยงามหรือ essay อะตั้งแต่ draft แรกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะเขียน SOP อะขั้นตอนต่อไปที่ควรทำเนี่ยคือเรื่องของการ brainstorm ยังไม่ต้องคิดนะว่าจะเล่าอย่างไรเนาะคือแค่คิดว่าจะเล่าอะไรก่อน คือคิดถึง what ก่อนแล้วเดี๋ยว how นี่ค่อยตามมานะคะ ไม่แนะนำให้เอามานั่งเขียนคิดให้เป็นคำเลิศหรูคือแนะนำให้ free write ไปเลย คือหมายถึงว่าคิดอะไรออกก็เขียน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 ไปแบบคิดเป็นหัวข้อก่อนหรือว่าคิดเป็นจุดเป็น point เป็น bullet ก่อนเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะเอามาเล่าหรืออะไรต่างๆแบบคิดอะไรออกก็เขียนไปเลยนะคะ แล้วพอถึงจุดตรงนี้เสร็จแล้วว่าเราก็ค่อยเลือกตัว material หรือเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเอามาเล่าเราก็ว่ามีมาสิบอย่าง brainstorm มาเราก็อ่ะ เอาละน่าจะอยากจะเล่า point นี้แหละสักสิบอัน เราจะมาเสริมยังไงดี ก็เหมือนกินไอ้จุดนั้นอะเอามาขัดเกลาให้มันเป็นคำที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็น step ของการที่เราก็จะเริ่มเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวแล้วว่าเราจะสลับเรื่องราวร้อยเรียงยังไง ก็เหมือนสร้างเป็น flow story หรือว่า storyboard ออกมานั่นเองค่ะอ่ะเราจะเปิดอย่างนี้ลงมาอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เราจะเขียนเล่าออกมาอย่างไงก็ถึงจะเข้าขั้นตอนการเขียน
แล้วอาจจะเสริมเทคนิคที่ฝนว่าในการเริ่มหาไอเดียนะครับในการเริ่มเขียนตอนแรกเนี่ยให้เราหาเพื่อนหรือใครคุยด้วยอย่างเช่นเอิร์ธมาหาฝนก็คือแทนที่จะนั่งคิดอยู่คนเดียวเราก็มาถกกันว่าโอเค
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะถูก
เอิร์ธมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องบ้างฝนคิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งของเอิร์ธนะครับการพูดคุยอ่าใช่ก็ทำให้เราแบบคิดง่ายขึ้นนะครับอย่างนี้อย่างที่สองก็คือว่าบางทีเนี่ยเวลาเรานั่งพิมพ์เนี่ยมันแบบมันไม่ออกอะวิธีการที่เอิร์ธใช้ก็คือวิธีการพูดนะครับ
อืม ค่ะ เหมือนหาคนสัมภาษณ์เรา ค่ะ อืม
ซึ่งจริงใน iPhone เราเนี่ยแหละมันมีคีย์บอร์ดที่เป็นไมโครโฟนนะครับ
<laughs> อ่าใช่ใช่
คือเราก็พูดไปแล้วเราก็กดไมโครโฟนภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้พูดพูดพูดไปมันก็จะพิมพ์ออกมาให้เราซึ่งอันเนี้ยก็เป็นวิธีการที่เอิร์ธใช้เองในการ
อืม ค่ะ
unlock เวลาต้องการหาไอเดียหรือการเริ่มเขียน
เอออันนี้ดีนะ ก็คือเหมือนพูดออกมาเรื่อยๆ
อืม
มันก็จะออกมาได้มากยิ่งขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
โอเค แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยพอมันต่อไปอ่ะ มันก็จะถึงขั้นตอนการเขียน SOP ก็คือการลงเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างนี้ละ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีเทคนิคที่หลากหลาย อาจจะเขียนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วค่อยแปล หรือบางคนอาจจะเขียนภาษาอังกฤษเลย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเทคนิคส่วนตัวในการเขียนที่เราไม่ว่ากันนะคะ
อืม
อันเนี้ยก็เป็นทิปคร่าวๆ และเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเออเราจะมาต่อกันใช่ไหมคะ
ครับก็คือว่าเราจะมาต่อกันในด้านของเทคนิคที่เขียนยังไงให้สมัครติด
ค่ะ
นะครับเป็นแบบอ่าเนื้อเนื้อเลยเราก็จะมาแชร์กันด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยมักจะพลาดกัน
ค่ะ ทำพลาดนะคะ
คืออะไรนะครับเราจะได้มั่นใจว่าเราเนี่ยจะไม่พลาดสิ่งเหล่านั้นแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จในการสมัครไปเรียนต่อนั่นเองครับ
ค่ะ อ่า โอเคค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามตัว SOP Series ของเราในครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดวิดีโอถัดไปของพวกเราค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะพิมพ์มาด้านนี้ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ